สาวอิสานบ้านทุ่งจ้ามื้อนี้สาวอิสานบ้านทุ่งเฮ็ดสังขยาฟักทองสู่กินนะจ้า นี่กับฟักทองที่เขาเอาในมันออกแล้วนะจ้าเนาะทำความสะอาดแล้ว นี่จ้าเป็นเครื่องปรุงเครื่องผสมจ้าเครื่องผสมมีกะทิ น้ำตาลปี๊บ นี่ก็จะเป็นแป้งมันนะจ้า แป้งมันเขาใส่ไข่เป็ดนะจ้า นี่ก็จะเป็นน้ำกะทิจ้า เพิ่มด้วยใบเตยแล้วจ้าให้มันหอม โอเค
กินสุกี้จังเลย
สาวอิสานบ้านทุ่งจ้ามื้อนี้สาวอิสานบ้านทุ่งสิเฮ็ดสังขยาฟักทองสู่กินเนาะจ้า ตอนนี้บักอึเขาก็ได้เอา ขวนในมันออกแล้วเนาะจ้าเนาะเอาข้างในออกหมดแล้วล้างทำความสะอาดแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นไข่เนาะจ้าไข่เป็ดที่เขาสิใส่ในการ ใส่เฮ็ดเป็นใส่มันเนาะจ้าใส่สังขยา แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลจ้าน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บจังหอมจ้า แล้วนี่ก็สิเป็นน้ำกะทิจ้า น้ำกะทิเป็นส่วนผสมนะจ้า
มีพรีเซนเตอร์ด้วย สวน
ขั้นแรกนะจ้ากรองน้ำกะทิก่อนจ้า
มันคือมีอันนี้ผงเจลาติน เทจ้ะ
แซ่บบ่พี่
จ้ะโอ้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 
แฟนก็อัดคลิปวิดีโอลูกกันร้องเพลงอยู่
เดี๋ยว
เฮ้ยไอแพดแม่ล่ะ
ในห้องนอน
ปีน
จ้าหลังที่จากเขากรองน้ำกะทิแล้วนะจ้าเขาก็จะใส่น้ำตาลปี๊บจ้า เพิ่มความหวานเขาก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยค่ะน้ำตาลทรายจะเพิ่มน้ำ ใส่น้ำตาลปี๊บ ผสมตาม ความเหมาะสมของหน่วยฟักทองที่เราใส่นะจ้านี่มีลูกใหญ่
พอละแม่
จ้า อันนี้เฮ็ดให้มันละลายนะจ้าเพิ่มความหวาน
บ้ายกับเขาแซ่บ
<laughs> จ้าตอนนี้เขาก็เฮ็ดน้ำตาลให้มันละลายกันนะจ้า
เป็ดไล่ทุ่ง
จ้านี่ก็คือเขาที่ตอกไข่แล้วจ้า
เป็ดไล่ทุ่งเป็ด
ไข่เป็ดกับไข่ไก่แล้วค่ะใส่กันซึ่งเพิ่มความ แดงความเข้มข้น
ติดแป้งเท้าหูด้วยของ ให้พี่ตังสอนก็ไก่นะ
จ้านี่เราตีไข่เนาะค่ะเนาะ จ้าทีนี้เขาก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะจ้า
เอาข้าวต้มเนื้อข้าวโจ๊กเลยนี่
ข้าวต้มข้าวต้ม
นี่เด้เนี่ยนี่เด้เนี่ยให้ทัดเอาลงเนี่ย
ไอ้กีจะทักไม่อย่างว่าฉันได้ตัวเฟซไอ้กีอยู่
ตอนนี้ก็ เติมแป้งมันลงนะจ้าเพื่อให้แป้งมันสวยนะจ้าเพื่อให้กะทิกับ
อันนี้ที่เป็นตาญาตินะแนน เครื่องเกียดเครื่องทาดเครื่องเล่น
ไข่ บ่แยกชั้นกันเนาะค่ะเนาะให้เข้ากันส่วนผสมได้เนียนเลยจ้า
แนนไปเอาปีกไก่มา
ไอ้ไปซื้อไก่ ไอ้ไปซื้ออันโจ๊กมาให้ลูกนะไป
บ้านเราจะลุงเราขายมีบ่
ฝากก็มีพอ
มีอยู่ที่นั้น
น้ำมะกรองอีกรอบจ้า
เอาพาน้องออกมา
เอาข้าวผัดเดียวยังไว้ให้ลูกก็ได้ เอามารอบป้อนนั้นน่ะบ่ใส่หมู
จ้า เมื่อเราปรุงน้ำสังขยาเสร็จแล้วเนาะจ้าเราก็สิได้กรอกลงหน่วยฟักทองนะจ้าเราสิได้น้ำเป็นหนึ่ง
โอ้น้ำไหลดีใช่ไหม
ไม่ใช่อะไร รถของของฟู มันบอกแค่คุณดี
ถ้าถึงก็บ่หลายแล้วแต่มันเพียงขอบเท่านั้นขอบล่าง
จ้าน้ำเดือดแล้วจ้าเราก็จะได้เอาฟักทองลงหนึ่งนะจ้า
เอาถ้วยดันไว้นะคะเพราะจังสันเวลาฟักทองสุกมันจะแตก
จ้า
เอากอบลูกไปเบิ้งลูกรู้
โอ้มันเล่นอยู่น้ำอ้ายเพีย
จ้าอันนี้สังขยาด้วยจ้าเขาเฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอู้เป็นตาแซ่บเลยจ้า
เอาติดไว้อยู่หลังบ้าน คือสิบ่เผ็ดก็
มันเย็น
มันไม่เย็น
อันช่วงมันเย็นเด้อสังเกต
จ้าสังขยาฟักทองจ้าสาวอีสานบ้านทุ่งก็เฮ็ดเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะเป็นของหวาน เป็นตาแซ่บเลยจ้าเนื้อเนียนดีเลยจ้า